ส่วนอื่นๆอีกนิดหน่อยของโปรแกรมนะครับในเรื่องที่บางคนถามเข้ามา ผมเป็นผู้จัดการสาขา ผมมีปัญหาต้องการใช้เงินด่วน แล้วก็กะว่าจะทุจริตกับร้านไปเลย ผมมาเปลี่ยน Windows เป็นที่ Windows เลย กะว่าทำงานล่วงหน้าเขาตรวจไม่เจออยู่ละ ผมเปลี่ยนเลยครับ เป็นมกราเดี๋ยวสิ้นปีผมก็ออกละ เป็นวันนู้นเลย 24 บันทึกนะครับ 24 156 ผมเข้าโปรแกรมเพราะว่าเป็นแอดมินได้ จริงๆ ใครก็ได้นะครับ แม้แต่เจ้าของ เข้าไปนะครับ โปรแกรมยังเป็น 24 ผมก็รับชำระก่อนเลย ลูกค้ามาละ รับชำระค่างวด เลือก ดูนะครับ เปลี่ยนแล้วเป็น 13 ไม่ทันได้ทำอะไรครับ โปรแกรมจะอัปเดตวันที่เวลาให้ตรงกับของจริง โปรแกรมจะไม่สามารถเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ ไม่ว่าจะพยายามแก้ไขอย่างไร อย่างนี้นะครับ ต่อมา ในนี้เนี่ยหน้าต่างโปรแกรมเนี่ยจะมีตัวช่วยอื่นๆ อย่างเช่นว่าการไม่ว่าจะเป็นกรณีอยู่บน host จริงเนี่ยอาจจะไม่ต้องตรวจสอบนะครับ แต่อยู่บนเครื่องที่ทำงานเนี่ยอาจจะมีต้องการตรวจสอบซ่อมแซมบ้าง กรณีไฟตกไฟกระชาก ก็จะมีตัวช่วยในการตรวจสอบซ่อมแซมง่ายๆให้เลยนะครับ รอจนเสร็จ อันนี้ซ่อมบน host จริงๆคงไม่เกิดนะครับ หรืออันนี้ก็เป็นการตรวจสอบดูเพิ่มเติมนะครับ อันนี้เป็นการเรื่องการวันที่ถ้ามีปัญหานะครับ แต่ก็เปลี่ยนไม่ได้